สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Apple Watch การอัปเดต watchOS เวอร์ชันใหม่ สามารถทำได้ง่ายๆ ทำเองได้ ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียม Apple Watch กับ iPhone ที่ใช้งานคู่กัน เอามาวางไว้ใกล้ๆกันก่อนครับ เพราะเราจะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์จาก iPhone แล้วส่งไปติดตั้งบน Apple Watch นั่นเองครับ โดยในขั้นตอนการอัปเดตนี้ เราต้องชาร์จ Apple Watch เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่หมด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการอัปเดตสะดุด หรือเกิดข้อผิดพลาดในการอัปเดตได้ครับ ถ้าให้ดีชาร์จ iPhone ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้ จากนั้นบน iPhone ให้เปิดแอป Watch ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะทั่วไป แตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ ถ้า Apple ปล่อย watchOS เวอร์ชันใหม่ออกมา รายการอัปเดตใหม่จะแสดงขึ้นมาครับ ในตัวอย่างนี้คือเวอร์ชัน เจ็ดจุดสาม ถ้าเพื่อนๆต้องการติดตั้งให้แตะดาวน์โหลดและติดตั้ง จากนั้นป้อนรหัสผ่านในการปลดล็อกเครื่อง เมื่อป้อนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว iPhone จะทำการดาวน์โหลดไฟล์เฟิร์มแวร์ของ watchOS ผ่านอินเทอร์เน็ตครับ ในขั้นตอนนี้ให้เพื่อนๆรอเพียงอย่างเดียวครับ โดยระยะเวลาที่ใช้จะขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ของเฟิร์มแวร์ รวมถึงความเร็วของอินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลดไฟล์ด้วยครับ ในคลิปนี้ผมจะเร่งความเร็วในการเล่นในขั้นตอนการดาวน์โหลด เพื่อให้คลิปสั้นและกระชับยิ่งขึ้นครับ เมื่อขั้นตอนการติดตั้งเฟิร์มแวร์จาก iPhone ไปยัง Apple Watch สำเร็จเรียบร้อย หน้าจอของ iPhone จะแสดงข้อความว่า watchOS เจ็ดจุดสาม ซอฟต์แวร์ของคุณเป็นรุ่นล่าสุด จากนั้นบน Apple Watch จะแสดงโลโก้รูป Apple ให้เพื่อนๆรอสักครู่ครับ เมื่อการติดตั้งสำเร็จเรียบร้อย เพื่อนๆจะได้ยินเสียงชาร์จดังขึ้น ตึง เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ watchOS เวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้ถูกติดตั้งบน Apple Watch ของเพื่อนๆแล้วครับ สามารถใช้งานคุณสมบัติใหม่ๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆได้ทันทีครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการใช้งาน Apple Watch นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ